อันนี้คือน้ำตกอะไรครับ
น้ำตก ไอ ดี เค
ไม่ใช่ เอาจริงๆน้ำตกอะไร
น้ำตก
ยอยักษ์
โยง
โยง ที่ ที่จังหวัด
นคร
อำเภอ
อาทุ่งสง
ทุ่งสงโอเตอร์มีแม่น้ำไหลผ่าน
ตรวจบัตรค่าบริการ
ตรงนี้เขาตรวจบัตร อันนี้เป็นสะพาน adventure ข้ามแม่น้ำ ตรงนี้เขาห้ามเล่น เดินไปเลย ท้าทาย น่ากลัวไหมอ่ะ โอ้ยมันโยกอะเตอร์ ตรงนี้น้ำตกโยงอีก
สวยนะ
สองร้อยห้าสิบเมตร สถานที่กางเต็นท์ก็มี สี่สิบ เมตร ร้านค้า หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร ห้องน้ำข้างในมีอีกนะเตอร์ ใช่
แสดงว่ามันยาวใช่ไหมเลยต้องมีห้องน้ำเยอะ
ว้าว เตอร์นี่มี มีทางเดินเล็กด้วยอ่ะ นี่แปลว่าพื้นที่มันสบายมากเลย มีที่นั่งเต็มเลยฝั่งนู้น
เก้า
ว้าว เราต้องเดินไปอีก สองร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ถึงจะถึง ว้าว ตรงนี้เริ่มมีคนเล่นน้ำกันแล้วนะ เธออยากเล่นหรือยัง เดี๋ยวค่อยไปเล่นข้างในดีกว่า ถึงแล้ว อ๋อ ตรงนั้นเขาห้ามล้ำไปอ่ะ มันน่าจะลึกฟ้าว่าเตอร์ ข้างหน้า ใช่ใช่ต้องเล่นโซนนี้แหละ ตรงนี้ยังลงไม่ได้อยู่ดีอ่ะ นั่นน่ะเด็กเล่นเต็มเลยตามโขดหิน เดินไปแล้ว พรีเซนเตอร์ เดินนำไประวังตกนะ เธอจะ jump scare ลงไปไม่ได้นะตรงเนี้ย <laughs> เดินตรงกลาง เธอเธอเธอเห็นนู้นยัง
อู้เห็นแล้วอู้ นี่ปลาตัวใหญ่มาก
โอ้นั่นปลา ปลาซูมไม่เห็นนะเนี่ย ว้าว นั่นป้ากำลังคิดว่าเราไปอยู่ใต้น้ำนั้นได้หรือเปล่า สรุปเขาน่าจะไม่ให้เข้า เพราะว่า นั่นน่ะมีทุ่นอยู่ ห้ามไป มันลึกอ่ะ ว้าวเตอร์ฝั่งนี้ ได้ปะ ไม่รู้ว่าตรงไหนออบบี้ลงไปได้บ้างลองสำรวจดู โอ้ น่าจะมีทางลงนะป้าว่า
มีเที่ยวอยู่
ฮึบ นู่นนู่นต้องไปทางนู้นนั่นแหละ
โอเคต้องข้ามไป
แต่ป้าลอง ป้าลองเดินลงไปดู หูปลา ว้าว ปลาตัวใหญ่มากอะเตอร์ ใช่ โอ้ยน้ำเย็น ว้าว ปลาตัวใหญ่จริง
ใช่ใหญ่ ไม่เลื่อนนะที่นี้
ไม่ถอดเสื้อจริงสิ ให้ม้าถ่ายวิดีโอแล้วกัน
ตายเยอะนะเนี่ย
ทรายอะไรมีแต่ก้อนหิน อ๋อทรายอยู่ฝั่งนี้ไง ว้าว ลึกไหม
ไม่ได้ลึกพี่
ไม่ลึก สนุกไหมครับ
สนุกได้เวลากระโดดออฟ
สนุกไปเลย โว้ แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ตลาดรถไฟ
ตลาดรถไฟ ชื่ออะไรนะมาตลาดข้างหน้าน่ะ อยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเราไปดูกัน เออถึงแล้ว มีที่นั่งด้วยด้วย โอ้มีดนตรีด้วยอ่ะ นั่น ตลาด พระจะเอาถั่ว อือฮึ ทำไมสีสันสดใสจัง เขียวมาก เหมือน เหมือนดาบ lightsaber เลยอะ
ไม่เหมือนเลยแสงเลเซอร์
<chuckles>